เรามาดูดวงคนที่เกิดราศีมีนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดราศีมีนนะคะ ดวงคุณเป็นยังไงบ้าง คนที่เกิดราศีมีน โอ้โห ไพ่นะคะ 9 เหรียญมาเลยนะคะ ตามด้วยเดอะซันนะคะ ไพ่สวยมากนะคะ คนที่เกิดราศีมีนนะคะ โอ้โห คนที่เกิดราศีมีนนะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ใครที่คิดเรื่องทรัพย์สินเงินทอง คิดเรื่อง สมบัตินะคะ ช่วงนี้หลายๆคนกำลังคิดเรื่องบ้าน อยากจะซื้อบ้านใหม่นะคะ อยากจะซื้อบ้านใหม่ หรืออยากจะทำบุญบ้านนะคะ ในช่วงนี้ คนที่เกิดราศีมีนนะคะ ดวงค่อนข้างดีมากเลยนะคะ ไพ่สวยนะคะ คุณจะมีการนะคะ เปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ คุณมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย มีโอกาสย้ายบ้านย้ายงานนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะปลูกบ้าน อยากจะสร้างบ้านหรือจะขึ้นบ้านใหม่ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เดินทางแล้วดี เดินทางแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงนี้คุณหลายๆคนคิดเรื่องงานนะคะ ช่วงนี้อาจกำลังมองหางานใหม่อยู่หรือเปล่ากำลังมองหางานใหม่ๆนะคะ อยากจะเปลี่ยนงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องอดทนเป็นพิเศษนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน งานอาจจะหนักอาจจะเยอะนะคะ แต่คุณสามารถเอาอยู่นะคะ ในช่วงนี้หลายๆคนกำลังมองหางานใหม่ๆอยู่นะคะ ในตอนนี้คุณจะได้โชคได้ลาภจะมีเงินเข้ามานะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนคิดอยากจะสร้างครอบครัวระวังมีปัญหาคนในบ้านนะคะ หรือคนใกล้ตัวทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพมีเกณฑ์ได้พบหมอพบพยาบาลด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ต้องอดทนพอสมควร จะบอกว่าจะเดินทางไปไหนในช่วงนี้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็สุขภาพด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยนะคะ ในช่วงนี้ นะคะ หลายคนนะคะกำลังคิดนะคะ อยากจะเปิดร้านหรือเปล่าเนี่ย อยากจะเปิดร้านขายของสวยของงาม เปิดร้านเสื้อผ้านะคะ เปิดร้านนะอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การงานที่ใครรองานมีโอกาสได้งานนะคะ ใครรองานมีโอกาสได้งานนะคะ ดวงความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ คุณจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบจากการเดินทางนะคะ คุณเดินทางคุณจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบคนที่ถูกใจคนที่คุณกำลังมองหาอยู่นะคะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจนะคะ จะมีคนทำให้คุณหงุดหงิดนะคะ ในช่วงนี้ ความรักของคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ครอบครัวรักใคร่กันดีอบอุ่นดีนะคะ หลายๆคนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พาครอบครัวไปเดินทางไปท่องเที่ยว หรือหลายๆคนที่เพิ่งจะแต่งงานใหม่ มีโอกาสที่จะมีน้องนะคะ มีโอกาสที่คุณจะท้องด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ดวงการงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีโอกาสได้เปลี่ยนงานนะคะ การเงินค่อนข้างดี มีโอกาสได้โชคได้ลาภจะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ ในช่วงนี้สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือ เลขที่บ้านนะคะเลขที่บ้านทะเบียนรถ แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเหลืองนะคะสีเขียวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 919 นะคะ 919 แล้วก็ 21 ขอให้คนราศีมีนโชคดีร่ำรวยค่ะ